อ่ะโอเคค่ะ แม่พร้อมแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ เด็กชายปกป้องนะคะ เอามะลิมาให้กับคุณแม่ต้นหอมค่ะ เพลงขึ้น แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลว
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
ง มะลิถึงมือมาแล้วมะลิต้องถึงมือแม่แล้ว
มะลิ
โฮกีโฮกีเอาดอกไม้
ให้แม่ให้ให้
flower give flower to me แม่นี้มีแม่นี้มีแม่ คุณอันใหญ่หลวง
ไหว้ด้วย
อ่าไหว้ไหว้ไหว้ก่อน
ไหว้ด้วย
อ่ะมึงเป็นมึงเป็นแผนกร้องมึงเป็นแผนกร้อง
ไหว้ก่อนไหว้ ไหว้แม่ก่อนไหว้แม่ก่อน
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่
ต้องไหว้แม่ด้วย
ไหว้แม่
หลวงไหว้แม่
ไหว้แม่อ่ะดูเนยนะ ดูเนยทำนะ
ปกป้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ไหว้แม่
ไปเร็ว
ไหว้แม่ใส่มือ
ปกป้องเร็ว
ไหว้แม่ใส่มือ
ปกป้องครับ ปกป้องครับดูเนยปกป้องครับปกป้องปกป้องมองเนยปกป้องมองเนยทำอย่างนี้
ไหว้แม่ใส่มือ
ปกป้องทำเนยเอ้ยมองเนยปกป้องอย่างนี้
ไหว้แม่ใส่มือ
ทูแม่ทูแม่ครับทูแม่ค่ะ
ไหว้ครับ
เออไหว้
ได้ครับ
ไปค่ะ
โอเค
ก้มหัว
ก้มหัวด้วยครับเอ
โอ้ย จะกดหัวเลยเหรอ
อ
ทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก้มหัวลงมา
เออ
โอเค โอเค one more time one more time
โอเค one more time
One more one more one more ทางนี้ไม่ต้องไปคุณผู้ชมคุณผู้ชมเขาไหว้ที่บ้านแล้วโอเคนี่ไหว้ทางนี้
ปกป้อง ไหว้ที่มือ
ไหว้ทางนี้ ไหว้ทางนี้
เอา ไหว้แม่เอาไหว้ทีหนึ่งไหว้ที
ขอโทษครับ
ไหว้ทีหนึ่ง
หนึ่ง
ไหว้ไหว้แม่ครับ
ปกป้อง มือประกบมือประกบเอ๊
โฮกี้โฮกี้ listen to me ไหว้แม่ครับ ไหว้แม่ครับก้มหัวด้วยครับไหว้แม่ครับก้มหัวด้วยครับไหว้แม่ครับก้มหัวด้วยครับ
อ่า
ลูกจ๋า
ก็ อวยพรลูกสิ
หอมด้วยจุ๊บจุ๊บหน่อยเออนี่แม่จุ๊บจุ๊บหน่อย
ลูกจ๋าจุ๊บแม่จุ๊บแม่ จุ๊บแม่ทางนี้จุ๊บแม่จุ๊บแม่
แม่ต้องอวยพรลูกด้วยสิ
เออ
เป็นเด็กดีนะครับ ลูกสุขภาพแข็งแรง
อันนี้อันนี้คืออะไรครับแม่
ดอกไม้ครับดอกไม้
ดอกไม้ไงมันคือดอกไม้
เดี๋ยวปกป้องซีนนี้คือต้องเป็นซีนที่ดราม่าเราต้องมองหน้ากันแล้ว
เออ
Look at me look at me โอเค
มองคุณแม่ครับ
แม่ให้หนูสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นเด็กดี ไม่ดื้อแล้วก็ไม่คันผิวนะลูก
โอเคไหม
<laughs>
โอเคไหม
ไม่ดื้อไม่ซนนะลูก
โอเค โอเค kiss me please
kiss kiss me
เออ
อืม
รักแม่ไหมคะปกป้อง
รัก รักแม่ครับ
เอ้ย
ที่แค่ไหนครับ
แต่โลกเลย
ในโลกเลย
ในโลกเลยอ่ะเอา
อ่าเขาบอกว่า
ลูก วันนี้วันแม่ ทำงานช่วยแม่ ปกป้องจะต้องทำงานหาเงินให้ใครคะ
ให้แม่
อ๋อ
ให้แม่มาเลย
แม่ชื่ออะไรคะ
ตัวหมอ
ต้นหอมตัวตัวหมาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยตัวหมอ
ต้นหอมแม่เป็นคนหรือเป็นหมาคะ
ขนาด
เป็นหมัดนะเป็นหมัด
สนใจอ่ะพูดไม่พูดชัด แม่เป็นคนหรือเป็นหมาคะ
ขึ้นมาครับ
กินหมา
เป็นหมา แล้วปกป้องเป็นคนหรือเป็นหมาครับ
เป็นคน
เออ
เออ
โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยทำไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
อ่ะ
ไอ้ปเฮ้ย จะมาเล่นฮอทดอกตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้
เอ่อ
ไอ้เกาฮอทดอกไม่ได้